ใจ๋ดีอย่างบอก กูแห่เขี้ยวว่าว ปอยังลูกโป่งอะ ใจ๊ติ๊กๆ ยิงติ๊กๆ ต๋ายอะ บังคับมันไปตางใดก็ไปหมด
โอ้ย ควาย มึงจี้พริกตั้งเจ๊า เอาจ๋นมันไหม้เลยกะ
ระดับความฮ้อน ใช่ป่ะ
ไอ้ยี่หักนี่อะไรกั๋นเนี่ย ไหม้เบอร์เบอร์เบอร์อะ
เนี่ยอร่อยเลยแหละ ลำเลยแหละ
เออ เซอะ
อ้าว โอเค ได้หรือยัง หรือว่าเอาแหมสักหน่อย
มันได้โป้อย่างเนี่ย บ่ไหม้อะ
ครับผม ใส่น้ำมันลงไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาจ่าพริกแกงกันครับ นำพริกแกงที่เราตำนะครับ ลงไปผัดเลย ครับผม พอมีกลิ่นหอมนะครับ น้ำพริกแกงเราก็ลง เอาหนังลงไปเลยครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปสักหน้อยนะครับ หอมก่อ หอมก่อ หอม เนี่ยครับ แล้วเราก็เพิ่มสีสันแล้วก็นะครับ เพิ่มความอร่อยเนาะ ใส่มะเขือส้มลงไปสักหน้อยนะครับ ใส่ลงไปสักหน้อย ครับผม หลังจากนี้เราก็ปรุงรสกันเลยครับ ปรุงรสลงไป ใส่ผงปรุงรสนะครับ น่ากินขนาดครับ ผม ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ เอาใส่มะเขือลงไปสักหน้อยนะครับ ว้าว ต่อด้วยต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปเลย พร้อมเสิร์ฟครับ ได้ละ
เมาอย่างหั้น จี้พริกแหละ
โอ้ จี้พริกอะหม้อ
เออ
เพราะยังบ่ได้นั่งกับเตื้อเลยเนี่ย
เออ ไปจี้พริก
ใช่
ใจ๋ดีอย่างบอก กูแห่เขี้ยวว่าว ปอยังลูกโป่งอะ ใจ๊ติ๊กๆ ยิงติ๊กๆ ต๋ายอะ บังคับมันไปตางใดก็ไปหมด เรียงเหมาะๆ งามๆ ระดับน้ำมันมีนะ ถ้าเป๋นระดับน้ำมีนี่จะเอาจนเป๊ะ เป๊ะ ซ้ายก็คือซ้าย ขวาก็คือขวาแหละ อันนี้มาตางนี้ละ โอ้ ยากนะฮะ ถ้าเรียงอย่างนี้ก็มางามแบบละ สีใหญ่มันนะ โอ้ย ปะ ชั่ว นี่เลย ก๋านผิงพริกหรือว่าจี่พริก จะต้องใจ๊ความฮ้อนหรือว่าอุณหภูมิเทียบเท่ากับลาวาภูเขาไฟบูเจเมื่อ 1,200 ล้านปี๋ตี้แล้ว ผ่อไว้เป๋นตั๋วอย่าง ความฮ้อนได้ตี้ ระดับความฮ้อนได้ตี้องศา นี่ดู
โอ้ย ควาย มึงจี้พริกตั้งเจ๊า เอาจ๋นมันไหม้เลยกะ
ระดับความฮ้อน ใช่ป่ะ
แล้วยิงหักเรียดอะไรกั๋นเนี่ย ไหม้เบอร์เบอร์เบอร์อะ
เนี่ยอร่อยเลยแหละ ลำเลยแหละ
เออ เซอะ
อ้าว โอเค ได้หรือยัง หรือว่าเอาแหมสักหน่อย
มันได้โป้อย่างเนี่ย บ่ไหม้อะ เปิ้นจี่ปอหื้อปอดีกะ
ตังนอกมันบ่ได้ลุงชัย ตังในมันก็โอเค ไป
เออ เง่า จี่พริกตี้อิ่งบ่ได้ เอาจ๋นไหม้ เซอะ
ครับผม ต่อไปผมจะจาวหอมเตียมนะครับ หรือว่าคั่วหอมเตียมดีกว่า เพื่อจะเอาไว้โรยหน้าของเมนูยำหนังครับ วันนี้ผมก็จะทอดหอมเตียมครับ ครับผม โรยหน้าด้วยหอมเจียวต่อกันเลยครับ ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูยำหนัง เฮามากิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ มา ลุงชัย กำนี้ได้กิ๋นแต๊ๆ ละเนาะ สมใจ๋อยากละ กับเมนูยำหนัง จิมเหียกำ บอกรสชาติเปิ้นเหียกำ เป๋นอย่างใดพ่อง อือ นี่เป๋นอย่างใดพ่อง
ลำ
อือ นี่มันหมายความว่าใด
อร่อย
อร่อย ลำ ครับผม ขออนุญาตนะครับ
Nice.
ลำขนาดครับ เครื่องมันถึงครับ หอมโดย หอมกระเทียมโดยหอมเจียวนะครับ กับพริกเหียน้อยลอง อันนี้ลำแต๊ๆ นะครับเด้อ อันนี้ลำแต๊ๆ นะครับ ขอจิ้มครับ ใส่พริกจี่ด้วยครับ เนี่ยของกิ๋นบ้านเฮาครับ เตาะกิ๋นยากขนาด ต้องได้เยียะได้แป๋งอยู่คนเดียวครับ
อร่อยครับ
ครับผม จะไปลืมนะครับ ไปแป๋งกิ๋นกั๋นตี้บ้านนะครับเนอะ จ๋ำสูตรนะครับ จ๋ำวิธีก๋านทำไปนะครับ บางตี้นะครับ บางจังหวัดอาจจะเยียะแตกต่างกั๋นไปนะครับเนอะ ผมจะบอกก่อน เพราะว่าบ่ได้เยียะเหมือนกั๋นทุกเมนูครับ เจียงใหม่ก็จะเยียะแหมติ้ง ตี้อื่นก็อาจจะเยียะแหมติ้งครับ